Morning ค่ะบอส
สวัสดีครับ
เจนรบกวน เซ็นเอกสารตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
เอกสารเบิกทิชชู่แล้วแค่ม้วนเดียว ไม่ต้องดึงผมก็ได้มั้งครับ
แหมบอสก็ <sighs> ก็เจนเนี่ย เห็นถึงความสำคัญของพนักงานในบริษัทของเรานี่คะ เพราะว่าความนุ่มละมุนเนี่ยใครๆเห็นก็ต้อง เคลิ้มกันทั้งนั้นแหละค่ะ
บอสคะ
คุณแพรวครับเอ่อเอกสารที่ผมให้ดูเรื่องหุ้นถึงไหนแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะบอส
โอ้ รออยู่พอดีเลย
นี่ค่ะ
รวดเร็วทันใจดีจริงๆเลยนะครับคุณแพรว
แล้วเนี่ยเขารวดเร็วทันใจอยู่แล้วล่ะค่ะบอส ขนาดจับได้ว่าสามีที่เพิ่งแต่งงานกันนอกใจเนี่ยเขายังพากันไปหย่าแบบสายฟ้าแลบเลยนะคะ <laughs> จริงนะ
Morning จ้ะเจน อุ้ยวันนี้แต่งตัวสวยนะเนี่ย แต่เปลี่ยนงานแล้วอะไม่ต้องแต่งตัวเหมือน พี อาร์ Lounge ทุกวันก็ได้นะจ๊ะ
อ่าอ่าอ่าตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับอ่าเดี๋ยวทั้งสองคนแยกย้ายกันไปทำงานนะครับเอกสารเบิกทิชชู่ครับผมคุณเจน
อืม
ค่ะบอส ของฉันจ้า ของฉันจ้า โอมรักกูหลงกูเสน่หาเพียงกูคิดถึงเพียงแต่กู
นี่เธอไม่รู้หรอว่าบอสเขาไม่ทานกาแฟอะ เขาทานแค่ชาเขียวแบรนด์ประจำเท่านั้นจ้ะ ต่อให้เธอท่องคาถาอะไรลงไปอ่ะเขาก็ไม่ดื่ม
อย่ามาทำเป็นรู้ดีไปหน่อยเลยประธานบริษัทเขาก็ดื่มกาแฟกันเท่านั้นแหละ
งั้นก็มาดูว่าบอสจะดื่มของใคร
ก็ลองสิ
บอสคะชาเขียวค่ะ
ขอบคุณนะครับแต่พอดีผมมีธุระครับแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายผมกลับมา
งั้นเอาชาเขียวไปทานด้วยนะคะบอส
กาแฟไหมคะจะได้ไม่ง่วงค่ะ บอสเขียวค่ะ
อืม
กาแฟไหม
ถึงแล้วเหรอครับโอเคเดี๋ยวรีบลงไปครับ
กาแฟ
ห้องบอส
เลิกพยายามได้แล้วจ้า ดูก็รู้ว่าบอสเนี่ย สเปคเขาชอบผู้หญิงแซ่บแล้วก็เซ็กซี่แบบฉันอะ
นี่ จะเซ็กซี่อ่ะมันก็ต้องดูแพงหน่อยป่ะไม่ใช่เปิดอาซาไปหมดแบบเนี้ย
เอ้า แต่ก็ต้องไม่ดูจืดแล้วก็ดูไม่น่ามองแบบนี้ป่ะ นี่มันหอมผู้หญิงนี่นา หวานยั่ว หรือว่าบอสจะชอบผู้หญิงหวาน
ไหนมั่นใจนักมั่นใจหนาว่าบอสชอบผู้หญิงเซ็กซี่ไง
เอ้า ฉันก็มาหาเบาะแสอยู่นี่ไง
เห็นขึมๆแบบนี้เขียนไดอารี่ด้วยเหรอ
อันนี้มันของส่วนตัวบอสนี่
ถ้าเธอไม่อ่านฉันอ่านคนเดียวก็ได้
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ฉันขอดูด้วย ถ้าคุณอยากรู้จักผมให้มากกว่านี้ ผมชอบหน้าหนาว ชอบกินไอศครีมสตรอเบอรี่ ชอบเพลงอกหัก ชอบคุณงับ
อ๋อครับครับเอ่อพอดีผมเข้าออฟฟิศมาแล้วอะครับ อ๋อครับ อ๋อโอเคครับ อ่ายังไงไว้ค่อยคุยกันนะครับสวัสดีครับ
เออเดี๋ยวเธอสรุปให้ฉันแล้วก็เอามาให้ฉันตอนเย็นเลยนะ
ได้สิ เดี๋ยวฉันเอามาให้เออ
เออ
อ้าวบอส
บอส
กลับมาแล้วเหรอคะ
ค่ะ ทานอะไรมายังคะ ทานไอศครีมสตรอเบอรี่ ทานอะไรเย็นๆไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจนไปเอามาให้ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวตอนเลิกงานเนี่ยผมให้คุณทั้งสองคนไปเจอผมที่หน้าออฟฟิศ นะครับ พอดีว่าผมพร้อมที่จะให้คำตอบแล้วครับ
ค่ะ คำตอบ ตอบไหนคะตอบ
ค่ะ
ได้ค่ะบอส
มาทำอะไรของผม
อ๋อฝุ่นไง ฉันบอก
ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจะเลือกใคร
จะกลับไปง้อสามีเก่าเนี่ย ก็ไม่เสียหายนะจ๊ะแพรว
จ้างร้อยแต่อ่อยไปเป็นแสน ระวังจะเสียใจนะจ๊ะ
ชิแต่งตัวให้มันดูดี พอจะแข่งกันได้ป่ะแบบให้มันสูสีอ่ะ อันนี้มันมันเดาออกง่ายไปหน่อย
มากันแล้วเหรอครับ
เออที่บอสเรียกเราสองคนมาเนี่ย เพราะว่า
เพราะว่าบอสรู้แล้วใช่ไหมคะว่าบอสจะเลือก เลือก
เอ่อจริงๆผมมีคนที่อยากให้คุณทั้งสองคนเนี่ยได้รู้จักอยู่นะครับ นี่ท็อปครับ คู่หมั้นของผมเอง ท็อปนี่แพรวกับเจนลูกน้องที่ออฟฟิศครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ถ้าคู่หมั้นผมดุยังไงฟ้องผมได้เลยนะครับ
คู่คู่มั่นกันเหรอคะ น่ารักจัง
ใช่ครับ ปลายปีนี้เราจะจัดงานแต่งกันแล้วครับ เรียนเชิญพวกคุณทั้งสองคนไปงานด้วยนะครับ
ค่ะ ดีค่ะ เป็นเกียรติเลยค่ะ
แต่ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอดุพวกคุณทั้งสองคนไว้หน่อยนะครับ ที่คุณเอาแต่มาดูแลผมอยู่คนเดียว งั้นพักงานสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ
โอ้ยบอส
จริงๆตามนโยบายของบริษัทเราเนี่ย ให้ดูแลเอาใจใส่ส่วนรวมมากกว่าที่จะมาดูแลผมนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ พอดีนัดจองร้านดินเนอร์ไว้
โอ้โห
ขอตัวกันนะครับ
ค่ะค่ะบอส
โอ้ยอ่อยเป็นแสน แขนยังไม่ได้จับเลยฉันเนี่ย